จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธี สนามวังซ้ายมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทรงเปิดงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปี เกษตร อาหารสุขภาพ จัดขึ้นในโอกาสครบ 90 ปีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสมแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังช่วยสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการเกษตรทั้งในและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพันธุ์พืชพื้นเมือง 4 ชนิด ได้แก่พันธุ์ฝรั่ง พันธุ์พริก พันธุ์ขมิ้นชันและพันธุ์ดาวเรือง ในโครงการร้อยรวมพืชพันธุ์สู่การอนุรักษ์ที่ยั่งยืน จากความหลากหลายสู่ความงดงาม ฉลองมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครบรอบ 90 ปี ซึ่งประชาชนจากทั่วประเทศช่วยกันรวบรวมไว้ได้ 306 ตัวอย่าง งานเกษตรแม่โจ้ปีนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการสัมมนาทางวิชาการ การอบรมหลักสูตรระยะสั้น แปลงสาธิตและฐานเรียนรู้เกษตร ทางพืชผัก ไม้ผล พืชไร่ ไม้ดอก ไม้ประดับ เกษตรทฤษฎีใหม่ และศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนาสำหรับไฮไลท์ของการจัดงานอยู่บริเวณโดมพันไม้ ซึ่งจัดแสดงนิทรรศการก้าวนวัตกรรมเกษตรแม่โจ้สู่ความยั่งยืน แสดงพันธุ์ผักชื่อพระราชทานที่ส่งเสริมสู่เกษตรกร แสดงการค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ของโลก เช่น ปลาค้อสมเด็จพระเทพ และปลาค้อลายเสือแม่โจ้ รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าต้นน้ำ การค้นพบตั๊กแตนแม่โจ้แพร่ แสดงถึงความสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้ นอกจากนี้ยังแสดงผลงานเด่นที่ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติ ทั้งด้านการปรับปรุงพันธุ์พืช เช่น ข้าวหอมแม่โจ้ ข้าวเหนียวหอมพันธุ์ใหม่ กล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์ใหม่ของโลก ปทุมมาสายพันธุ์เพื่อการส่งออก องค์ความรู้ทางการเกษตรและนวัตกรรมต่างๆ เหล่านี้จะช่วยส่งเสริมภาคเศรษฐกิจของประชาชนในทุกมิติ ช่วยคิดค้นและต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชา ในงานยังมีการประกวดกล้วยไม้และไม้ดอกไม้ประดับชิงถ้วยพระราชทาน การประกวดปลาสวยงาม และการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตร และสินค้าโอท็อป ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 24 ธันวาคมนี้